สวัสดีครับ กลับมาพบกับ MaNeko Hobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับผมได้มีโอกาส เล่นเกม Final Fantasy ภาค 11 นะฮะ ภาคนี้จะเป็นออนไลน์นะครับ ซึ่งผมเคยเล่นไว้ตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษามหาลัยปี 1 ปี 2 เลยนะฮะเนี่ยเกมอันนี้เนี่ยมันตั้งแต่ปี 2002 นะฮะลองสังเกตตัวเลขที่อยู่ด้านล่างนิดนึงนะฮะเนี่ยตั้งแต่ปี 2002 ครับ แล้วก็สมัยนั้นเนี่ยก็ต้องเล่นผ่านเครื่อง PlayStation 2 หรือ Play 2 นะครับ อุปกรณ์ในการเล่นตอนนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากอยู่นะฮะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเหลือแค่ เวอร์ชัน Windows เท่านั้นแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวในคลิปนี้เรามา ดูตัวละครของภาคนี้กัน นี่ฮะ ตัวละครของภาคนี้เนี่ยก็จะมีเผ่ามนุษย์นี่นะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นผู้ชายนี่ สมัยนั้นต้องบอกว่า โอ้โห กราฟิกระดับนี้ถือว่าสวยมากนะฮะ 20 ปีก่อนนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีใบหน้าให้เราเลือกนะฮะ ใบหน้านี้ก็จะโหลนิดนึงนะฮะ มีอยู่กี่หน้า 8 หน้านี่ฮะ ผมสั้น อันนี้ผมตั้งนะฮะ อันนี้ผมแบบซอยๆนะฮะ ก็จะดูวัยรุ่นหน่อยนะครับ นี่ฮะ อันนี้หัวโล้นนะฮะ คล้ายๆพี่อีทวงไฟนะฮะ <laughs> ดูยังไงก็เหมือนพี่อีทนะฮะ โอเค อันนี้ก็ออกเป็นแนวอินเดียแดงนะฮะ โอเค มันไม่ซูมไปที่ตัวละครเท่าไหร่นะ นี่ฮะ อันนี้ก็จะมีหนวดนิดนึงนะครับ ดูแก่มีอายุนะครับ อันนี้มัดจุก โอเค แล้วก็เลือกสีผมเนี่ยฮะ มันจะมีเลือกสีผมด้วยนะฮะ แล้วก็ ขนาดไซส์ตัวนะครับ S M L นะฮะ แล้วก็อันนี้เลือกอาชีพนะ อาชีพเบื้องต้นเนี่ยก็จะมี 6 อาชีพมั้งมีนักรบ ม้อง มนขาว มนดำ มนแดง แล้วก็โจร นะฮะ แต่ว่าพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนอาชีพได้เรื่อยๆนะฮะ โอเค หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเผ่าอื่นกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นผู้หญิง นี่ อันนี้จะเป็นผู้หญิงครับ ก็เหมือนกันฮะ ก็จะมี 8 หน้าให้เลือกนะฮะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นผมสั้นมัดจุก อันนี้ก็จะดูน่ารักนิดนึง อันนี้ก็ผมยาวขึ้นนะฮะ อันนี้ก็จะ เขาเรียกว่าทรงอะไร <laughs> ก็ดูผมยาวอ่ะ ก็ดูเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้ก็เก็บผม นะ อันนี้ก็ดูเป็นทอมบอยนิดนึง อันนี้ก็ผมยาว นี่ฮะ หมดละนะครับ แล้วก็ต่อมาเผ่า คล้ายๆพวกเผ่าเอลฟ์นะครับ ก็จะหูยาวคอยาว นี่ เอาเฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> โอเค เนี่ยฮะ เนี่ยก็จะเหมือนกันนะก็คือ มีให้เลือก8ใบหน้านะครับ เผ่าเอลก็ตัวจะสูงด้วยนะฮะถ้าใครเล่นเผ่าเอลมาก็จะตัวสูงกว่าชาวบ้านเขา อันนี้เป็นใบหน้าแก่ โอเคอันนี้ก็จะดูวัยรุ่นนะฮะ แล้วก็จะเลือกสีผมนะฮะ สีผม โอเคต่อไปก็จะเป็นเอลผู้หญิง นี่ครับ ต้องบอกว่า 20 ปีก่อนถือว่าสวยงามมากนะกราฟิกโพลีกอนแบบนี้นะฮะ โอเคเรามาดูเผ่าต่อมาเผ่านี้น่ารักครับผมชอบนี่ทารุทารุครับก็จะเป็นพวกคล้ายๆแบบมนุษย์จิ๋วอะนะฮะน่ารักดีนี่ ถือว่าเป็นเผ่ายอดฮิตฮะแต่ว่า status มันจะน้อยนิดนึงเพราะว่ามันเน้นสายเวทนะฮะ เนี่ย เหมือนคนแคะ เนี่ยที่ก็จะน่ารักหัวฟูๆนะฮะ อันนี้ก็ดูเป็นหัวหลิมนิดนึง เนี่ยเด็กๆชอบครับ เมื่อก่อนเล่นแล้วก็หลานก็ชอบมาดูนะ เนี่ยน่ารักดีครับทารุทารุ โอเคแล้วก็ผู้หญิงอันนี้ก็จะเป็นทารุผู้หญิง นี่ฮะ เนี่ยอันนี้มัดจุก <laughs> โอเคเผ่าต่อมาครับอันนี้มิสรานะก็เป็นแนวแบบพวกแมว อันนี้จะเป็นแมว แต่นี้จะมีแค่เพศหญิง นะ ก็จะเป็นพวกเน้นความไวกับความแม่นมั้งอาชีพนี้ เนี่ยเขาจะดูท่าเซ็กซี่นิดนึงนะฮะ โอเคแล้วก็เผ่าสุดท้ายครับนี่ ก็กัสกานะฮะก็จะออกเป็นแนวเดอะฮักนี่ฮะจอมพลัง อันนี้ก็จะมีแค่เพศชายนะฮะ <laughs> ดูแล้วก็จะจอมพลัง คนไม่ค่อยใช้นะเผ่านี้ แต่ก็ใครที่เล่นสายแท้งอ่ะก็จะเอามาใช้ได้ดีอยู่ แต่ว่าพลังเวทมนต์มันจะน้อยนะฮะ เน้นเป็นตั้งรับ พอเลือดมันจะเยอะ โคตรเยอะอ่ะ เนี่ย หงุดหงิดง่ายนะฮะ จอมพลัง <laughs> อันนี้หัวล้าน ไอหัวล้านนี่คนก็ใช้เยอะนะ เพราะว่ามันดูตลกดี เนี่ย หัวล้าน โอเค ก็หมดแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา ลองเข้าไปดูในเกมกันนิดนึงก็แล้วกันนะฮะ ตอนนี้เนี่ยมันครบรอบ 20 ปีครับ มันก็เลยได้เล่นฟรีอยู่นะฮะ เพราะว่าเกมนี้มันจะต้องเสียเงินในการเล่นนะฮะ เสียรายเดือน โอเค อันนี้ผมเอาตัวสำรอง ตัวสำรองส่วนใหญ่ก็เอาไว้เก็บของเดินเล่นขายของอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ไม่ได้เล่นมา อุ้ยหลายปีแล้ว เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในเกมกัน นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอเซตปุ่มก่อน เมนูเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะฮะ ก็มันมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยแหละ แต่ว่าอันนี้ผมโหลดเวอร์ชันญี่ปุ่นมา เพราะว่าจำชื่อจำเมนูอะไรจะง่ายกว่า โอเค เดี๋ยวขอ ตั้งค่าก่อน จำไม่ได้แล้ว ต้องปรับอันไหนบ้าง โอเค นี่ฮะ ปรับเวลาหมุนกล้อง แล้วก็อะไรอีก โอเค ปรับขนาดภาพ 16:9 โอเค นี่ฮะ เนี่ยในเมือง เนี่ย อันนี้อยู่ในเมืองนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะโคตรกว้างอะในเมืองมันอะ เนี่ยกว้างมากครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนะ อันนี้มันอยู่ตรงไหนของเมืองวะเนี่ย อ๋อ โอเค อันนี้อยู่ แผนที่ เครื่องบินเนี่ย อันนี้คนเล่นนะฮะ เนี่ยพวกคนเล่น คนยังเล่นเยอะอยู่เปล่าก็ไม่รู้นะ มันน่าจะไม่เยอะแล้วแหละ เมื่อก่อนโอ้โหเล่นทีเนี่ยประมาณ 3,000 เซิร์ฟเวอร์หนึ่งอะ 3,000 กว่าคนอะ แล้วคนไทยก็จะเล่นอยู่ประมาณสัก 60-70 คนอะ คนไทยที่เล่นนะ สมัยนั้นก็จะมีกลุ่มคนไทยเล็กๆอยู่ ตีไปสัก100 คนน่ะนะฮะ โอเค เดี๋ยว <laughs> จะดูอะไรบ้างวันนี้ลืมหมดละ status อันนี้อาชีพนักรบ โอเค ตัวนี้ผมน่าจะไม่ค่อยได้เล่นเลย โอเคเดี๋ยววิ่งเนี่ยวิ่งในเมืองเนี่ยเมืองโคตรใหญ่อะสมัยนั้นต้องแบบใช้เวลาในการจำนะว่าจะเล่นแล้วก็จำได้ก็ใช้เวลาพอสมควร คือมันเป็นเกมที่แบบโคตร hardcore อะ มันไม่เหมือนเกมสมัยปัจจุบันนะฮะแบบว่ามี auto run อะไรเงี้ยไม่มีนะฮะแล้วก็เวลาจะตี monster ทีนี้ก็ต้องแบบตีทีละทีทีละทีอะ ลำบากมากเดี๋ยววิ่งไปออกอีกฝั่งหนึ่งก็แล้วกัน โอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนแผนที่ละ เนี่ยโคตรใหญ่แผนที่ โอเคครับ skill วิ่งเร็วอะไรก็ไม่มีนะมีปะวะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นมานานมันน่าจะมีอัปเดตอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ability job ไม่มีครับ <laughs> เนี่ย คือปัจจุบันเกมมันจะมีแบบ skill วิ่งเร็วอะไรใช่แบบภาค14อ่ะ14มันจะมี skill วิ่งเร็วให้ทุกคนอันนี้ไม่มีฮะ ต้องไปใช้อาชีพโจรถึงจะวิ่งเร็วได้ ก็จะลำบากนิดนึงฮะ โอเค เนี่ย สมัยนั้นต้องบอกว่าโอ้โหภาพสวยมากนะฮะเนี่ยแสงสี ผมก็เล่นบน PS2 อะสมัยนั้น โอเค อันนี้คือโรงประมูลฮะเวลาเราจะขายของหรือ หาเงินขายของอะไรเงี้ยนะซื้ออาวุธก็มาที่โรงประมูลเนี่ย คือสมัยนั้นแบบโรงประมูลนี่แบบมันมากฮะ <laughs> ตัดราคากันแบบสนุกมากนะฮะ อันนี้ผมมีอะไรขายหรือเปล่าวันนี้จำไม่ได้ละ อ๋อเนี่ยคือขายไปหมดละพวกเนี้ยสีเหลืองนะฮะ ไปฟาร์มของแล้วก็มาขายอะไรเงี้ยนะ โอเค ไม่ได้ login มานานฮะน่าจะสัก10 ปีได้ไม่ได้เข้าเกมเลยนะ อันนี้ก็ เข้ามาวิ่งเล่นฮะให้หายคิดถึง โอเคเดี๋ยวเราออกไปตี monster กันเล่นๆฮะ แล้วเกมนี้มันเล่นคนเดียวไม่ได้ฮะ คือมันต้องปาร์ตี้กัน6คนมีแท้ง มีสายโจมตีมีนักเวทเติมเลือดเพิ่มพลังเวทโจมตีอะไรแบบนี้นะฮะ เนี่ยระบบเกมผมก็จำไม่ค่อยจะได้แล้วแต่ปัจจุบันเห็นเขาบอกว่ามันเล่นคนเดียวได้ก็คือสามารถปาร์ตี้กับพวก AI เพราะเมื่อก่อนเนี่ยต้องตะโกนหาปาร์ตี้ครับ เพื่อที่จะไปฟาร์มเลเวล โอเค นี่ฮะ อันนี้อยู่ข้างนอกแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาดูกัน เวลาตีศัตรูนี่ตียังไง อันนี้เลเวลอะไรวะเนี่ยของผม เลเวล5โอเค เลเวล5ตรงนี้กระจอกแล้ว เนี่ย ตีหนอน บางทีตีหนอนต้องตีกัน6คนน่ะ <laughs> แค่หนอนน่ะ อ่ะ โคเคคิ นี่ฮะ เนี่ยเวลาตีมันก็จะตีของมันเอง เนี่ย auto โอ้โห โอเค เนี่ย skill ability อะไรเรายังไม่มี นี่ฮะ มันตีเองนะฮะ เฮ้ย อ๋อ หีบ ไม่มีอะไรฮะ มันต้องเสี่ยงเปิดถอดรหัส เนี่ย เลือดอยู่ด้านขวา พอเลือด เหลือน้อยนะฮะ ต้องมานั่ง หรือไม่ก็ต้องหาไอเทมมา เพิ่มพลัง ผมดูก่อนว่าคนเล่นกี่คนวะเนี่ยสมัยนี้ คอมต้องอันไหนวะเนี่ยจำไม่ได้ละ เช็คยอดคนเล่น Support ไม่ใช่ Communication ป่ะ Friend List อ๋อเนี่ย อันนี้คือชื่อเพื่อนสมัยที่เล่นด้วยกันสมัยนั้นฮะ เมื่อ 20 ปีก่อน โอเค เช็คยังไงวะเนี่ย จำไม่ได้แล้ว อ๋อเนี่ย เซอร์จิ เอเลียน นามาเอะ ทั้งโลกเลย อ่ะ เนี่ย ทั้งโลก ทั้งโลก ทั้งเซิร์ฟเวอร์มี 691 คนฮะ เมื่อก่อนเป็นพันน่ะ 3,000 น่ะ 3-4 พันคนน่ะ เยอะมากฮะ โอเค อันนี้ ผมเรียกมันไอ้เต่า เนี่ย ถ้าเลเวลเราน้อยกว่ามันจะเข้ามาตีเรา นี่ฮะ เนี่ยต้องรอ ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะเรายังไม่มี skill อะไรเลย อันนี้ skill โวกเรียก เนี่ย ทำอะไรไม่ได้ฮะ <laughs> เพราะมันตี auto นะ เกมมันตี auto เนี่ย ดูดิฮะ ตีคนเดียวเนี่ยตีเป็นนาทีอ่ะ เฮ้ย มันใช้ท่า ลืม โอ้ โอเค อ๋อ TP เอาได้ละ TP ก็คือเหมือนเป็นไอ้นี่ครับ พวก ท่าอาวุธ แต่ว่าถ้า skill point เราไม่ถึงเราก็ใช้ไม่ได้นะ ตอนนี้เลือด 70 อ่ะ เดี๋ยวลองสู้กับลิซ่าดูครับ ผมก็จำไม่ค่อยจะได้ ability weapon skill มีอะไรบ้าง นี่ไง มีละ เนี่ย ใช้ทีก็ใช้หมดเลยนะฮะ อันนี้อะไรวะเนี่ย face เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เวทมนต์เหรอ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ หรือว่าเป็นเพื่อน AI วะเนี่ย อ๋อ นี่เป็นเพื่อน AI ครับ อ๋อ แต่ว่า อ๋อ level up โอเค เดี๋ยวดูเพื่อน AI เพราะว่าผมเคยให้พี่ชายผมเอาไปเล่น พี่ชายผมมันบ้ามากกว่า โอเค เมื่อกี้ เฟส โอเค นาจิ นาจิโยบุ โอเค อ๋อ นี่ไง เนี่ย เพื่อน AI ครับ หมาปะนี่ไง โอเค นี่ฮะ นาจิ มันก็จะเป็น AI นะ อันนี้ใครวะเนี่ย นักเวท อ๋อ ไอตัวนี้เก่งเวทนี่ แสดงว่าพี่ชายผมมันเคยเอา ID ผมไปเล่นอยู่ อันนี้นักเวทครับ ไอตัวนี้เก่งอยู่สายเวท อันนี้ก็นักเวท โอเค ใช่ป่ะ ผมก็จำไม่ได้ พี่ชายผมมันเล่นมากกว่าผมอีก อันนี้อะไร เอ๊ะ ได้แค่นี้เหรอ อ๋อ ได้แค่4คนเหรอ โอเค 4คนก็4คน อ่ะ ลองดูครับ อ่ะ ลองสู้กับหนอน ไส้เดือน อ๋อ อันนี้นักรบครับ นาจิ เนี่ย อย่างเงี้ย นะ อันนี้จะไวละ เพราะนั้นถ้าเล่นคนเดียวแม่งเล่นลำบากครับเกมนี้ ต้องมีเพื่อน รายละเอียดเกมนี้ถือว่าเยอะอยู่ ใครที่เคยเล่นเกมนี้มานี่แบบสุดยอดครับ เป็นแบบพวกแนว hardcore มาก อ่ะ เพื่อนไม่เรียกเว้ย เราเรียกเองโอเค เรียบร้อย 480 ประสบการณ์มันให้เยอะขึ้นนะ เมื่อก่อนให้ทีละ 50 50 คือแบบเมื่อก่อนว่าจะได้ประสบการณ์ทีนึงนี่แบบวันละเลเวลอะ Weapon skill ต้องรอให้ โอเค เราได้ละ โอเคชนะ แล้วมันก็จะมีพวก monster แบบหายากอะ monster แปลกๆอะคนก็จะรอมาตั้งแคมป์รอกันนะฮะแย่งกัน สมัยนั้นแบบฮามาก ใครได้ใครไวใครได้ โอเคเนี่ยแผนที่ นะฮะ ก็เดินเล่นไปนะฮะ status level ตอนนี้ 1,500 แสดงว่า level up น่าจะยังเท่าเดิมอยู่ตัวเลข เฮ้ยนี่ไงเนี่ยอันนี้เป็นบอสลับครับเป็น monster ลับเมื่อก่อนผมมารออยู่นะไม่เคยได้ item เลยแม่งเปอร์เซ็นต์ drop น้อยมาก เดี๋ยวเช็คก่อน นี่ไง มันจะบอกเป็นแบบพวก monster ลับนะฮะชื่อแปลกๆโอเค ไม่เคย drop item เลยผมอะไม่มีโชค โอเคให้เพื่อนเราแทง ว่ามันจะอึดฮะ monster แปลกๆพวกเนี้ย ต้องเอาอาชีพโจรมาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ drop โอ้ยเพื่อนเราจะตายหาแล้วเรียกก่อนเรียกก่อน ต้องสลับกันฮะเนี่ยถ้าเพื่อนเราแย่เราก็ต้องเป็นแทงเฮ้ยเราจะตายเองเหรอวะ ไอ้นั่นไม่เติมเลือดเหรอผู้หญิงคนนั้นน่ะ แต่ว่าไอ้คนนั้นมันยืนเฉยเลยอะ ว่าผมแย่แล้ว มันจะตายแล้วเร็วแต่เพื่อนเราจะตายกว่า โอเคชนะครับ เอ้ย drop ด้วยเว้ย <laughs> ตอนเล่นสมัยนั้นแม่งไม่ drop มัน drop รองเท้าไอ้นี่ รองเท้าอยู่ไหนวะ จัด item ยังไงวะเนี่ย จัด item อ๋อเนี่ยมันมีชุดอะไรแปลกๆด้วยนะ อยู่ไหนวะ ไม่ใช่นี้ เอ้ย อ๋อต้องกดล็อก item ก่อนกดล็อก item ล็อก item นี่ฮะมันจะเพิ่ม DX กับ AGI สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยถือว่าแบบสมัยนั้นเป็นของหายาก ของดีอ่ะ โอเคเอามา item อิบไปอ๋อ item เต็มครับ โอเค อันนี้ ทิ้งไปเลยก็แล้วกัน โอเค แล้วก็ มาละรองเท้า เรามาใส่ item หน่อย ใส่ item ยังไงวะเนี่ย โซบิอยู่ไหน นี่เจอละ โอเค ชุด อ๋ออันนี้เป็นชุดพวกอีเวนต์ ใส่ไปมั่วๆจำอะไรไม่ได้ โอเค เนี่ยมันจะมีพวกเครื่องประดับโล่อันนี้โล่ โอเคหมดละเนี่ยฮะ เนี่ยเวลาใส่ชุดอะไรเนี่ยตัวเราก็จะเปลี่ยนด้วยนะฮะนี่ โอเค กลับเมืองดีกว่า แล้วก็บางจุดมันก็จะมีพวก camp monster ฮะก็ระวังนิดนึงนี่ตรงที่เป็น camp monster แต่ว่าเกมนี้ monster น่าจะเกิดช้า บางตัวเกิด 5 นาที 10 นาทีแล้วแต่บางตัววันเดียวอะไรเนี้ยวันหนึ่งเกิดตัวหนึ่งนะ ต้องมานั่งเช็คครับข้อมูล <laughs> คือจะเล่นเกมนี้ต้องมีข้อมูล โอเคเดี๋ยวผม warp กลับเมืองเลยดีกว่า warp กลับไงวะเนี่ยจำไม่ได้ละ อ๋อมันต้องมี item ใช่ใช่ ต้องมี item ฮะ เนี่ย ถือว่าลำบากมาก ถ้าไม่มี item ก็ต้องเดินกลับครับหรือไม่ก็ยอมตายครับตายกลับ โอเค แผนที่ใหญ่มากนะฮะ โอเคเดี๋ยววิ่งกลับเมืองกันนะครับ ติดหินวิ่งไม่ได้ไม่ขึ้น เนี่ยต้องบังคับเองหมดมันไม่มี auto run เหมือนแบบพวกเกมสมัยปัจจุบัน จะแบบเรากดรับ quest แล้วก็ auto run อะไรเงี้ยแล้วก็เวลารับ quest อะ เราก็ต้องหาจุดหมายเองนะคือมันไม่มีแบบว่าเดินให้เราเลยนะ ต้องไปหาข้อมูลหาอะไรเงี้ยเกมมันยากครับ hardcore มากเกมนี้ เหนื่อยไหมดูแล้วเหนื่อย <laughs> ว่าจะถึงเมือง นี่พวก AI สีเขียวคือพวก AI นะฮะ ชื่อ อันนี้คนเล่นคนอื่น โอเค ถึงเมืองแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูบ้านพักกันครับ ก็คือแต่ละคนก็จะมีบ้านพักนะฮะ เพราะตอนผมเอาตัวหลักผมมาเล่นแล้วผมเล่นไม่รู้เรื่องเลยไง คือแบบอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอะ จำไม่ได้นะ อันนี้ก็เลยเปิดตัวสำรองเล่นนะฮะ ค่าบริการเกมนี้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ที่เรทเดิมอะ ก็ประมาณตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ500บาทต่อเดือนนะฮะ ต้องเติมทุกเดือน เมื่อก่อนผมก็จะมีเพื่อนต่างชาติเล่นอยู่หลายประเทศเลย มีทั้งคนญี่ปุ่น คนไต้หวัน คนแคนาดา เล่นแล้วก็ปัจจุบันก็ ติดต่อทางไลน์กันบ้างนะฮะ แต่งงานมีครอบครัวกันหมดแล้วแต่ละคน พอมัน 20 ปีแล้วอะ เกมนี้โคตรเก่าอะ โอเค อันนี้คือทางเข้าบ้านเราครับ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนเป็นห้องพักนะฮะ ม็อกเฮาส์ เนี่ย ก็จะมีเนี่ยตู้เก็บของอะไรเงี้ย เพื่อที่จะเอาไอเทมมาเก็บเนี่ย อันนี้คือม็อก คุยอะไรมันก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ยในม็อกก็คือเราสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ครับ เนี่ยอาชีพตอนนี้ที่ตัวนี้มีก็คือ 6 อาชีพนะฮะ พื้นฐานหมดเลยนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัดจบไปก่อนเลย เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะอาจจะ นั่งเล่นอีกนะฮะ ให้หายคิดถึงนะครับ โอเค ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย